ข้อความถึงคุณวัน จากจักรวาลนั่นเอง หรือว่าจากภายในของคุณ คุณได้ใบนี้ ว้าว welcome welcoming happiness ค่ะ ยินดีด้วย เป็นไพ่ที่มีความหมายดีมากๆ นี่คือ message ถึงคุณนะเป็นความหมายที่ดีเวอร์เวอร์นะคะ ต้อนรับความสุข ความรักอันศักดิ์สิทธิ์กำลังแสดงออกมาในตัวคุณ ผ่านตัวฉัน นี่ แล้วก็และรอบตัวฉัน ความรักดึงดูดสิ่งที่ฉันต้องการ เพื่อประโยชน์ของจิตวิญญาณของฉัน ขณะที่ฉันทำงานเพื่อเพิ่มแสงสว่างภายในตัว ภายในตัวตน ภายในตัวเอง ฉันพัฒนาไปด้วยการแผ่รังสีของความรักและก็ความสุขนะคะ วันนี้ฉันเก็บเกี่ยว และก็ต้อนรับความสุข ความสวยงามของทุกสิ่งที่ฉันได้หว่านลงไป โอ้ ความหมายดีเนาะ อืม ทวนอีกรอบนะคะ ถ้าคุณได้เมสเสจนี้นะคะ เปิดใจรับกับความสุขที่กำลังเข้ามาเยือนคุณ ความรักอันศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังแบบเริ่มขึ้น เหมือนแบบประกายพลังงานของแบบ divine ของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆนะเข้ามาในตัวเอง แล้วก็จิตวิญญาณภายในของคุณด้วย ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ เลิฟๆค่ะ